You are listening to Shortcut เอ็ม บี เอ Podcast วิชาธุรกิจนอกห้องเรียน สรุปโดยครูเนย Passion to Win สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี แรกนะคะ อี พี นี้ชื่อว่า Agile Way of Working หรือการทำงานแบบ Agile นั่นเองค่ะ ถามว่าที่มาของ Shortcut เอ็ม บี เอ นะคะ มาจากที่เนยนะคะได้ไปเรียน เอ็ม บี เอ มาค่ะ แล้วรู้สึกว่าความรู้เนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ใช้การได้จริงนะคะ แล้วเนยก็จะพยายามบอกทุกคลิปทุก อี พี เนาะว่าในแต่ละอันแต่ละสิ่งที่เอามาถ่ายทอดเนี่ยเราจะไป apply ใช้ยังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นกิมมิคของพอดแคสต์อันนี้นั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยว่า Agile เนี่ยมันคืออะไรนะคะ Agile มาจากคำว่า agility ค่ะ ก็คือความคล่องแคล่ว กล่าวอีกนัยนึงนะคะ ก็คือความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีเนี่ยก้าวหน้ามากค่ะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงในภาพว่าถ้าสมมติเราเป็นเจ้าของธุรกิจ เราก็ต้องเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้า แล้วก็ปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรืออีกมุมนึงเนี่ยถ้าเราเป็นคนทำงาน รูปแบบการทำงานแบบเดิมที่มัวแต่โฟกัสงานเอกสาร เขียนบันทึกขออนุมัติผู้ใหญ่ใช้เวลาเป็นเดือนๆค่ะ คนที่ทำงานในองค์กรก็อาจจะเกิดอาการเซ็งเป็ดเลยนะคะ เพราะว่าต้องรอค่ะ งานฉันเนี่ยเหมือนอารมณ์แบบทำไม่เสร็จสักทีค่ะ ต้องรอการตัดสินใจจากหัวหน้าแล้วก็หัวหน้าของหัวหน้าหลายขั้นหลายตอนค่ะ นี่ก็เลยอาจเป็นเหตุผลนะคะ ที่ทำให้คนเก่งๆเนี่ยลาออกไปได้ค่ะ หรือแม้แต่คนที่เคยทำงานแบบ Agile เองนะคะ มาเจอองค์กรใหญ่ๆที่ทำงานแบบเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนมากๆ อาจเกิดอาการ culture shock ก็ว่าได้ค่ะ ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของบุคลากรตามมาค่ะ มีคนลาออกนั่นนู่นนี่เยอะแยะสารพัดสิ่งน่าปวดหัวเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นแนวคิดการทำงานแบบเดิมๆ หรือที่เราเรียกว่า waterfall นั้นอาจจะไม่ work อีกต่อไปค่ะ โมเดล waterfall มันเหมือนแบบน้ำตกอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ จำง่ายๆค่ะว่าน้ำตกเนี้ยน้ำจะไหลจากบนลงล่าง โมเดลเนี้ยค่ะ มันก็เลยเกิดความแบบมีความเป็นขั้นเป็นตอน ต้องผ่าน step หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ลงมา คิดให้ครบถ้วนก่อนแล้วค่อยปล่อยของออกสู่ตลาด การทำงานแบบนี้บางครั้งก็คือช้าเกินไปค่ะ คู่แข่งก็คือคาบไปกินเรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าสิ่งเนี้ยมันเป็น pain หรือว่าปัญหาของการทำงานเลยก็ว่าได้ค่ะ คราวนี้แล้วไอ้ตัว Agile เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงมันทำงานยังไงนะคะ Agile เนี่ยค่ะมันคือเหมือนเป็น mindset ค่ะ เป็นแนวคิดการทำงานที่เน้นผลลัพธ์มากกว่าขั้นตอน ย้ำว่าเราเน้นของเราเน้น product เราเน้นผลลัพธ์นะคะ มากกว่าขั้นตอนนั่นเอง โดยการนำบุคคลจากหลายๆสายงานนะคะ มานั่งทำงานร่วมกัน เรียกว่า cross functional team cross functional team ก็คือในกลุ่มทีมเนี้ยก็จะมี product owner มีทีม developer มี คิว เอ หรือว่ามีคนที่เกี่ยวข้องมากมาย ที่ทำงานกันอย่าง cross function กันนะคะ เน้นการสื่อสารและก็การประสานงานภายในทีมค่ะ ไม่ได้แบ่งแผนกแบ่งแยกชัดเจนนะคะว่าโอเคแผนกนี้บัญชีฉันไม่คุยด้วย แผนกนี้ developer คุยยากไม่อยากคุยอะไรแบบนี้ มันก็จะไม่มีการแบบไซโลเกิดขึ้นนะคะ มีการกำหนดเป้าหมายแบบระยะสั้นค่ะ เน้นแบ่งเป็นเฟสงานนะคะ แบ่งเป็นโครงการเล็กๆ ซอยกิจกรรมให้มันย่อยๆค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่า sprint นั่นเองค่ะ มีการ feedback กันเพื่อรับรู้ข้อผิดพลาดได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เลยทันทีค่ะ โดยที่คนที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยก็คือคนในทีมนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องไปขออนุมัติกับใครให้มันแบบพิธีรีตองเยอะนะคะ ทำให้การเคลื่อนตัวนะคะของการทำโปรเจกต์นึงเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าคนในทีมสามารถตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็สามารถกำหนดทิศทางของงานได้ด้วยค่ะแนวคิดการทำงานแบบ Agile นะคะ ก็เลยเป็นที่นิยมมากในบริษัท ไอ ที หรือบริษัทสตาร์ทอัพที่ต้องการเน้นทำงานในลักษณะของความคล่องตัวสูง โดย Agile นะคะ เป็นมากกว่ารูปแบบการทำงานค่ะ แต่เป็นการสร้าง culture หรือการสร้างวัฒนธรรมองค์กร และทัศนคติที่ดีในการทำงานร่วมกันนั่นเองคราวนี้ค่ะ เรามากันที่ที่มาของ Agile ค่ะ Agile มาจากกลุ่มเทพนะคะ เรียกว่ากลุ่มเซียนแล้วกันเนาะ สิบเจ็ด คนค่ะ พวกเขาเนี่ยก็มาคุยหารือกันว่า เอ๊ะ เราจะพัฒนาซอฟต์แวร์ยังไงนะคะ ให้ดีขึ้นกว่าเดิม สิ่งนี้ก็เลยเกิด Agile Manifesto ขึ้น มันคืออะไร Agile Manifesto มันคือ Core Value นะคะ มีทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ มันคือคุณค่าหรือว่าคอนเซปต์ของ Agile นั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะคือ individuals and interactions over process and tools ค่ะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างคนในทีม ซึ่งสิ่งนี้นะคะ มันสำคัญมากกว่า process ก็คือกระบวนการหรือว่าการใช้เครื่องมือต่างๆ นั่นเองนะคะ ข้อ สอง working software over comprehensive documentation คืออะไร คือการสร้างของที่พอใช้การได้ หรือว่าการทำ prototype ขึ้นมาให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานค่ะ ซึ่งเขาเชื่อว่าการทำสิ่งที่เรียกว่า working software คือทำของที่มันใช้การได้เนี่ยดีกว่าการทำ comprehensive document คือการทำเอกสารที่ดูเป๊ะเวอร์หนามากนะคะ มีทุกอย่างครบถ้วนค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครอยากอ่านนั่นเองนะคะเอาง่ายๆก็คือเราเน้นสร้างของไม่เน้นพูดให้ลูกค้าฟังหรือมากางเอกสารให้วุ่นวายนั่นเอง สาม Customer Collaboration over Contract Negotiation คือการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าสำคัญกว่าการทำสัญญาอย่างละเอียดค่ะ หลายบริษัทหลายองค์กรนะคะ ที่ไม่ได้เอา Agile มาใช้เนี่ย จะต้องมีการทำ Terms and Condition มีการทำเซ็น เอ็ม โอ ยู มีการคุยกัน Non-Disclosure Agreement กันยุ่งเหยิงวุ่นวายค่ะ กว่าจะต้องส่งให้กับทาง Legal ของ แผนกนี้นะคะเป็นคนตรวจดูนะคะ กว่าจะแก้เอกสารกันไปกันมาสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าก็ไปทำกับเจ้าอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะคะการทำงานแบบ Agile แล้วเนี่ยมันก็คือหลักๆเราจะเน้นในเรื่องของสัมพันธ์นะคะที่ดีกับลูกค้าการคุยกันนะคะมากกว่าการทำตัวเอกสารสัญญานั่นเอง และข้อ สี่ ก็คือ responding to change over following a plan แปลว่าไม่ยึดติดความ perfect ไม่ยึดติดแผนการสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ อย่างที่เนยเกริ่นไปว่าจริงๆแล้วนะคะ โลกยุคนี้โลกยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ถ้าเรามัวแต่ไปยึดติดกับแผนที่เราคิดไว้นะคะ แล้วมันก็อาจจะทำให้ไม่ทันต่อการปรับตัวนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ เนยก็ได้ไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เป็นพอดแคสต์ของ The Standard ค่ะ เขาเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์คุณแอรี่แวนนะคะ เป็นหนึ่งในผู้คิดค้น Agile Manifesto ของเรานั่นเองนะคะ เขาได้ให้สัมภาษณ์แบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าคุณยังจำบริษัทโกดักโนเกียแบล็คเบอร์รี่ได้ไหม เกิดอะไรขึ้นกับบริษัทเหล่านั้นค่ะ เขาบอกว่าเขาอะอยากเล่าถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งค่ะ ที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณแอรี่ก็เป็นคนแบบเดินทางบ่อยใช่ไหม แล้วระหว่างที่อยู่สนามบิน ในเวลาที่เขารอขึ้นเครื่องบินเขาก็นึกขึ้นมาได้ค่ะว่าอยากจะสั่งของชิ้นหนึ่งเนี่ยไปส่งที่บ้าน ก็เลยเข้าเว็บไซต์เพื่อที่จะไปสั่งซื้อสินค้านะคะ ขณะที่กำลังจะกดปุ่มจ่ายเงินค่ะ หน้าจอมือถือของเขาแสดงข้อความ error ทุกคนเสี้ยววินาทีนั้นนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยเห็นหน้าจอ error เขาก็เลยเปลี่ยนใจค่ะ ไปสั่งสินค้าจากเว็บอื่นแทนค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้แอรี่นะคะ เขาก็ได้ตระหนักว่าปัจจุบันเนี้ยคนเราอ่ะหรือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนใจการซื้อสินค้าได้เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นค่ะ ดังนั้นโลกยุคปัจจุบันนะคะ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้ว เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็มีตัวเลือกมากมายนะคะ ดังนั้นแอรี่เขาก็เลยพูดประโยคนึงที่ว่า this is what Agile is all about นั่นเอง นี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะกับ Agile ทำทุกอย่างให้ตอบรับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นให้ได้นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาสรุปกันนะคะ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องของ Agile กันแล้วค่ะว่า เออ Agile มันก็คือเหมือน mindset ที่จะทำให้เราเนี่ยเน้น การทำงานในลักษณะของการเคลื่อนตัวหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากกว่าเน้นเรื่องของการเอกสารหรือว่าการทำเป็นขั้นตอนการเน้นเรื่องของ process นั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะเราจะมา apply กันยังไงนะสำหรับของเนยนะคะมีทั้งหมด สาม ข้อที่เนยได้เรียนแล้วเนยจะเอาไปปรับใช้อย่างแรกนะคะเนยจะเอาไปปรับในเรื่องของการทำงานในทีมค่ะก็คือว่าปัจจุบันนะคะตอนที่ทำ Passion to Win นะคะเราก็จะมีทีมงานที่จะเน้นที่จะคุยกันบ่อยขึ้นค่ะแล้วก็ไม่เน้นการรอสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะอย่างตอนนี้นะคะเนยก็ได้มีการพยายามพัฒนาตัวเว็บไซต์ของเนยขึ้นมาไว้สำหรับให้ นักเรียนนะคะที่เข้ามาเรียนใน Passion to Win เนี่ยได้สามารถที่จะ access login แล้วก็เข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะคะ คราวนี้เนยก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็น Product Owner ค่ะ ดูว่าฟีเจอร์ที่เราจะ launch ไอตัวเว็บไซต์นี้นะคะ ใช้งานได้แล้วไหมนะคะ Core feature หลักๆ ถ้ามันใช้งานได้เนย test แล้วนะคะ เนยก็จะเอาไป implement ออกสู่ตลาดเลย โดยที่ไม่ต้องรอให้ระบบหลังบ้านหรือว่าทุกฟีเจอร์ของเว็บไซต์ที่เนยออกแบบไว้ครบถ้วนตั้งแต่เฟสแรกนั่นเองนะคะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นแนวคิดอย่างหนึ่งนะ ที่อย่างเดิมปกติอ่ะ เนยก็มักจะเป็นแบบคล้ายๆยึดติดการทำงานรูปแบบเดิมที่ฉันน่ะอยากจะรอให้พร้อม อยากจะรอให้มันเป๊ะก่อนถึงค่อยออกสู่ลูกค้านะคะ ถึงค่อยจะเอ่อ launch ตัวแคมเปญนี้ขึ้นมา ซึ่งบางทีมันก็นานเกินไปกว่าจะรอทุกอย่างให้ครบนะคะ ดังนั้นเนยก็เลยจะเอาไอ้ตัว Agile นี่แหละมาประยุกต์ใช้โดยการที่เนยจะไม่รอให้ทุกอย่าง perfect แต่เนยจะตรวจสอบให้ทุกอย่างเนี่ยมันครบถ้วนเพียงพอนะคะในเฟสแรกแล้วเนยก็จะ implement ออกสู่ตลาดเลยนั่นเองค่ะ และข้อสองนะคะก็คือหลักการ Agile เนี่ยเขาจะเน้นการให้ feedback เพื่อปรับปรุงแก้ไข ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือเราจะต้องมีความ Open Mind คือการเปิดใจการเปิดรับ เปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เพื่อนำไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองค่ะ อันนี้เนยก็จะเอาไปปรับใช้กับตอนที่เวลาเนยทำคอนเทนต์นะคะ เนยจะคอยพยายามที่จะถาม feedback กับคนผู้ฟังมากขึ้นนะคะ อยากรู้ว่าเออผู้ฟังรู้สึกว่ายังไง อยากให้เนยพูดเรื่องอะไร หรือว่าอยากให้เนยทำคอนเทนต์อะไรนะคะ การถามคำถามเหล่านี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีคนฟังเนยอยู่นะ ใจดีพิมพ์คอมเมนต์มาให้ feedback เนยนะคะ เนยก็จะเอา feedback เหล่านี้นะคะ ไปปรับปรุงใช้นะคะ เพื่อที่จะทำให้การทำงานของเรานะคะ หรือว่าตัวคอนเทนต์ของเราที่เราเอ่อทำมาให้กับผู้ฟังนะคะ ผู้ติดตามแฟนเพจของเราเนี่ยได้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีใจเปิดกว้าง แล้วก็ Open Mind รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และข้อที่สาม ที่เนยจะเอาไปปรับใช้นะคะ ก็คือสิ่งนี้มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะต้อง disrupt ตัวเองก่อนที่คนอื่นจะมา disrupt ค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราเนี่ยนำ Agile มาเนี่ยก็อาจจะเริ่มง่ายๆจากการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองก่อนค่ะ อย่างคอนเซปต์ waterfall ที่มันไม่ work ก็เปลี่ยนมาใช้ Agile ใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยกลับมาฉุกคิดว่าแล้วที่ผ่านมาล่ะ มีอะไรที่เราทำแล้วมันไม่ work บ้าง ให้เราลองเปลี่ยนวิธีการดูไหม ลองเปลี่ยนแนวคิดดูนะคะ อย่างวิธีของเนยก็คือเนยก็มักจะเขียนใน bullet journal นะคะ เรื่องของ reflection การเขียน do and don'ts นะคะ เขียน more and less อะไรแบบนี้ สิ่งที่จะทำมากขึ้น สิ่งที่ฉันจะทำน้อยลง หรือว่าจะเลิกทำนะคะ เรื่องแบบนี้นะคะ ทำให้เนยนึกถึงคำคำหนึ่งค่ะ ที่เนยชอบมากๆเลย คือประโยคที่ว่า reinvent yourself before it's too late ก็คือเราจะต้องมีการปรับปรุงตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ ก่อนที่มันจะสายเกินไปค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ Shortcut mba วิชาธุรกิจนอกห้องเรียนที่เนยเอามาฝากกันนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์สาระดีๆแบบนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกเนยนะคะ หรือว่ากดไลค์กดติดตามเพื่อที่เนยจะได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ จะได้ทำคอนเทนต์สรุปจากที่เนยเรียนมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบายค่ะ